สวัสดีจ้า ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวบ้านดูเนาะก็วันนี้นะคะณะนิวก็พามาที่วัดพระนอนจักรีวรวิหารนะจ๊ะที่จังหวัดสิงห์บุรีนะคะก็วันเสาร์นะจ๊ะเป็นตลาดต้นไม้เนาะซึ่งวันนี้จะพามาดูบรรยากาศตลาดต้นไม้นะจ๊ะที่วัดพระนอนเนาะตอนนี้มาเข้าห้องน้ำจ๊ะก็ถือโอกาสแบบเปิดคลิปเลยนะคะก็โอเคจ้ะเดี๋ยวพาไปดูกันเลย แบ็คเมจิกสวยมากอันนี้ กระถางกระถางสวย กระถางสวยมากเลย บอนไซก็มีนะบอนไซก็มี สวยมาก เยอะ มีเยอะมากเลยนะจ๊ะเป็นบอนต่างๆนานาเนาะเพียบเลย นี่ก็มาประมาณกลางๆซอยนะจ๊ะกลางๆซอย มีเพียบเลยนะจ๊ะทุกคนไปดูกันเลย อุปกรณ์เครื่องปลูกก็มีนะจ๊ะ อุปกรณ์เครื่องปลูกปลูกก็มีนะจ๊ะกระทงกระถางก็มีนะฮะ นี่เป็นโขดโขดก็มี นะจ๊ะ มีมะพร้าวด้วยเป็นมะพร้าวแบบบอนไซทุกคนน่ารักมากเลย ตะกร้าหวายใดๆด้วยนะจ๊ะ มีกล้วยไม้ด้วยกล้วยไม้ ไม้ด่างต่างๆนะจ๊ะฟิโลต่างๆนะฮะ มีกล้วยด้วยนะฮะ นี่ สวยๆเยอะเลยสวยๆเยอะเลย ก็นี่เป็นกระถางเท่มากเลย กระถางเท่มากเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้กระถางเท่มาก อันนั้นก็กระถางเหรอจ๊ะน่ะอันนั้นน่ะ โอ้โห พันสอง สวยงาม คนก็คร่าวๆประมาณนี้เนาะก็นั่นแหละเป็นบรรยากาศสำหรับการขายต้นไม้ที่ตลาดต้นไม้ที่วัดพระนอนนะจ๊ะก็มีเฉพาะวันเสาร์ทุกคนวันเสาร์ประมาณเจ็ดโมงครึ่งถึงเย็นอะไรเงี้ยประมาณนี้เนาะก็นั่นแหละมามาเที่ยวรับมาซื้อกันได้นะจ๊ะก็ตอนนี้คือร้อนมากแล้วก็ต้องรีบไปที่อื่นต่อจ้ะก็เลยแบบว่าไม่ได้ถ่ายได้เยอะมากก็ได้แบบดูราคาอะไรเงี้ยมากมายเนาะก็ขออภัยด้วยนะจ๊ะก็ส่วนใหญ่ของตลาดต้นไม้ต้นนี้ที่นี่นะจ๊ะก็นั่นแหละมีบอนส่วนใหญ่เป็นบอนบอนเยอะมากมีบอนทุกสายพันธุ์เลยทุกคนก็ถ้าเกิดใครชอบบอนเนี่ยก็มามาซื้อที่นี่ได้นะจ๊ะที่วัดพระนอนจักรีเนาะก็นั่นแหละวันเสาร์นะจ๊ะวันเสาร์วันเสาร์นะคะเฉพาะวันเสาร์เท่านั้นนะจ๊ะทุกคนก็ ตอนนี้โดนดนตรีรบกวนหนักมากนะคะก็โอเคก็วันนี้ต้องลาไปแล้วจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย